เอาแล้วครับทุกคนได้เวลาอดหลับอดนอนกันอีกครั้งครับผม กับการ rematch กระดาน Bingo ครับผมหมายเลขหนึ่งครับผมกลับมาอีกครั้งหนึ่งฮะเรียกได้ว่าเป็นการทำกระดานส่งท้ายปีกันเลยทีเดียวเชียวครับผม บอกเลยว่างานนี้มีคนอดหลับอดนอนแน่นอนครับผมสำหรับคนที่ยังงงอยู่ครับเอ๊ะทำกระดานทำไมถึงได้กลับมาครับผมมันเกิดอะไรขึ้นทำไมกระดานถึงกลับมาอ่ะเดี๋ยวนี้เรามาชี้แจงตรงนี้กันนิดนึงกันนะครับผมเนื่องจากเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาครับผมเวลาประมาณสักตีสองนะฮะตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับผมได้เกิดการขัดข้องเล็กน้อยทำให้ผู้เล่นไม่สามารถเข้าเล่นได้นั่นเองนะครับผมถัดมาครับผมในช่วงเวลาตีห้าสิบสี่นาทีครับผมทีมงานได้ประกาศตรวจสอบและทำการแก้ไขตัวเซิร์ฟเวอร์ครับผมซึ่งในส่วนนี้ก็กินเวลานานอยู่พอสมควรนะจนมาถึงช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบเจ็ด นาทีครับผมทางทีมงานได้ประกาศทำการเปิดเซิร์ฟเวอร์และทำการแก้ไขเป็นที่เรียบร้อยครับผมซึ่งทางทีมงานนะฮะได้ทำการชดเชย ไอ ดี อ่าได้ทำการชดเชยของไอเทมดังนี้นะครับผมมี Blessing Bin Superior สามวัน หนึ่ง ชิ้นครับผม Blessing Bin อี เอ็กซ์ พี หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ สามวัน หนึ่ง ชิ้นครับผม Blessing Bin Drop Block Rate อันนี้อธิบายก่อนเป็น Drop Block Rate ไม่ใช่ Drop Rate นะครับผม Drop Block Rate หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ สามวัน หนึ่ง ชิ้นครับผมแล้วก็ Blessing Bin เอ แอล แซด Drop หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สามวัน หนึ่ง ชิ้นครับผม แล้วก็ในส่วนของกระดาน Bingo ครับผมชดเชยนะฮะทำให้สิ้นสุดในวันที่ หนึ่ง มกราคมเวลาเที่ยงคืนนั่นเองครับผม ซึ่งกระดานที่เข้ามานะครับผมเป็นกระดานหมายเลขหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นกระดานที่หลายๆคนก็น่าจะรู้ว่าเป็นกระดานที่ทำง่ายที่สุดแล้วนะครับผม ส่วนใครยังไม่รู้วิธีทำเดี๋ยวก่อนปักลิงก์ไว้ให้นะครับผมเข้าไปดูกันได้เลยนะจ๊ะ ถัดมาครับผมทีมงานได้ประกาศในช่วงวันที่ สามสิบ ธันวาคมเวลาเที่ยงคืนนะครับจนถึงวันอังคารที่ สาม มกราคมเวลา แปดโมงห้าสิบเก้า นาทีนะครับผมทางทีมงานงดให้บริการตอบปัญหาผ่านทางระบบ Support Center หรือระบบ Support Ticket นั่นเองนะครับผมและคำตอบหน้า Facebook ชั่วคราวนะเนื่องจากว่าเป็นช่วงหยุดเทศกาลปีใหม่นั่นเองนะครับผม แล้วก็ถัดมาครับผมมีอ่าในส่วนของในช่วงที่ live stream นะก็มีคนหลายๆคนอ่ามีปัญหานะครับไม่ว่าจะเป็นถั่ว drop rate พันเปอร์เซ็นต์กดแล้วทำไมมันไม่ขึ้นนะครับผมกิจกรรม Bingo ที่ว่าชดเชยเนี่ยได้จนถึงมกราหรือกระดานได้จนถึงวันไหนนะครับผมแล้วก็กิจกรรมตอนช่วงฟุตบอลโลกนะครับที่อาร์เจนตินาถ้าได้แชมป์เนี่ยจะจัดคูณเน้นๆจะจัดตอนไหนซึ่งอันนี้กรได้ไปถามทีมงานมาให้แล้วนะครับผมเริ่มที่คำถามแรกก่อนนะครับในส่วนของถั่ว drop block rate เนี่ย อ่าตัวแสดงนะครับผมจะก็คือพอเรากดใช้ไปอ่ะมันทำงานนะเขาว่ามันทำงานนะครับผมแต่ไม่สะอาดแต่ว่าจะไม่ปรากฏขึ้นมาที่หน้าจอที่หน้าต่างสถานะครับผมว่าตัว drop block rate เนี่ยมันได้คูณแล้วนะฮะมันจะไม่ขึ้นนั่นเองนะครับผมอย่างที่สองครับผมกิจกรรมนะครับผมสามารถและรับของได้วันถึงตามที่ประกาศชดเชยอ่ะก็คือจนถึงวันที่หนึ่งมกราคมนั่นเองนะครับผมหลุดจากนั้นจะเหมาะจะหายไปแล้วนะไม่ว่าจะเป็นกล่อง silver กล่อง blue หรือกล่อง gold หรืออะไรก็แล้วแต่ จะหายไปหลังเที่ยงคืนนั่นเองนะครับผมแล้วก็ในส่วนของกิจกรรมที่อาร์เจนได้แชมป์นะครับผมที่อาร์เจนตินาได้แชมป์มานะครับผมก็ขอให้อดใจรออีกสักนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะมีประกาศที่หน้าแฟนเพจต่อไปนั่นเองนะครับผมอ่ะก็รีบมาแจ้งให้ได้ทราบก่อนเดี๋ยวจะอดช่วงเวลาทำเงินส่งท้ายปีนะจ๊ะถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เป็นกำลังใจกับกรด้วยครับและฝากสปอนเซอร์ผู้ใจดีของเราด้วยครับผมร้านตุ่นมากับพอยครับผมผู้ให้บริการเติมเกมแบบครบวงจรนะครับผมมีให้เลือกมากมายไม่ว่าจะเป็น Cabal PUBG อาร์ วี Free Fire บัตร อี เอ็กซ์ อี บัตร Razer Gold ก็มีจำหน่ายครับผมติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์แอดเติมไวจัดได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันปีหน้าสวัสดีปีใหม่ครับผม